พระอาทิตย์ตกเนี่ยมันดูสวยดีเนาะ แต่มันสวยเพราะตัวมันเอง หรือมันสวยเพราะเรารู้ว่ามันกำลังจะหายไป เมื่อก่อนหน้านี้ที่เรามา chiangmai เนี่ย เรามาด้วยความรู้สึกอยากลองท้าทายอะไรใหม่ๆดู เลยเลือกที่จะมาเดินเขาในช่วงหน้าร้อน แต่มารอบนี้เรากลับมา chiangmai อีกครั้งด้วยความรู้สึกที่หลายๆคนก็คงเป็นกันอยู่ในวัยทำงาน คือการ burnout หลายๆครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆกับการทำงาน ด้วยชีวิตของพนักงานประจำเราต้องตื่นมาเจอกับงานเดิมๆ เวลาเดิมๆในทุกๆวัน พอสะสมนานๆเข้า แม่งก็ทั้งเหนื่อยทั้งเบื่อ จนอยากถามตัวเองเลยว่าทำอยู่ตอนเนี้ยมีความสุขจริงๆหรือเปล่า บางครั้งผู้ใหญ่ก็บอกว่า burnout เนี่ยอาจจะหมายถึงเราอ่อนแอเองก็ได้ แต่เราไม่ได้เชื่ออย่างนั้นหรอก มันอาจจะแปลว่าเราอาจใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อทำบางสิ่งที่มันดูสว่างมากเกินไป พอ get ภาพไหม จนลืมหันมาดูว่าภายในของเราเนี่ยมันกำลังจะมอดดับไปแล้ว ก่อนที่เราจะมา chiangmai รอบเนี้ยเราไปเจอปรัชญาญี่ปุ่นอันหนึ่งมา ชื่อ Monono aware ที่หมายถึงการรับรู้ถึงความงามของทุกสิ่ง ในขณะเดียวกันก็รู้ว่ามันจะหายไปในไม่ช้า ตัวปรัชญาเนี่ยมันเล่าเรื่องว่า เราอาจมองดอกไม้ที่บาน แต่ในใจเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันจะร่วงโรย เรายิ้มให้กับใครบางคนทั้งที่รู้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก ปรัชญาเนี่ยมันไม่ได้บอกให้เราหยุดพยายามคาดหวังกับบางสิ่งหรอกนะ แต่มันแค่สอนให้เรายอมรับว่าความรู้สึกบางอย่างเนี่ยอาจจางหายไปตามกาลเวลาได้ และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลย เพราะมันผ่านมาและผ่านไปต่างหากมันจึงงดงาม เหมือนเพลงของฟูจิคาเซเลยเนาะ ถ้าเรามีโอกาสมองการ burnout ด้วยความเข้าใจ มันอาจจะหมายถึงโอกาสที่ดีก็ได้นะ โอกาสที่ทำให้เราได้มองย้อนดูตัวเอง ให้เราได้ลองทำอะไรช้าลง ให้เราลองมองหาความสุขระหว่างเพื่อนร่วมทาง ให้เรามองเห็นสิ่งเล็กน้อยที่อยู่รอบตัว เป็นโอกาสให้เรามองหาว่าเราเคยมีไฟมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว บางทีมันอาจเป็นโอกาสที่เราอาจต้องลองพัก และเริ่มมองหาสิ่งเหล่านั้นใหม่อีกครั้ง ก็คงเหมือนกับพระอาทิตย์ที่กำลังตกลง เรารู้ว่ามันกำลังจะลับขอบฟ้าไป แต่มันกลับเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าแม่งโคตรสวยเลย บางทีความสุขไม่ได้สำคัญที่ว่ามันอยู่นานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าตอนที่มันเกิดขึ้นเราดื่มด่ำกับมันมากแค่ไหน